สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายนนะคะ และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาสองชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมา คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตเลยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ดาบนะคะ นิ่งมาก ความสัมพันธ์นิ่งมากนะคะ แฮงแมนนะ นิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วหรือเปล่านะคะ The Lover ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขา หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะ ความสัมพันธ์ของคุณ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเป็นรักทางไกลก็ได้นะ คุยกับต่างชาติอะหรืออาจจะเป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ เป็นคนไทยอยู่ในต่างประเทศก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่า เอ่อ สนิทสนมกันได้ง่ายๆ เพราะว่ามันไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆไงนึกออกปะ เจอกันในออนไลน์คุยกัน แต่ก็ไม่ได้เจอตัวเป็นๆ ไม่ได้สัมผัส ไม่ได้ เอ่อ มี กิจกรรมร่วมกัน อ่ะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ชัดเจนได้ยากในความรู้สึก หรือว่าในความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ไม่รู้แหละ คือมันอยู่ไกลอ่ะ มันเป็น long distance อ่ะ มันไม่รู้ว่าเราจะคุยกันไปได้นานขนาดไหน แล้วเราจะเจอกันเมื่อไหร่ แล้วเราจะ เอ่อ ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ได้ขนาดไหน มั่นใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยได้มากน้อยขนาดไหนในความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นประมาณนี้ สองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ คุยกันมาได้สักพักสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะ แล้วก็อาจจะเพิ่งรับรู้รับทราบปัญหาในฝั่งเขาหรือว่าปัญหาในฝั่งของเรานะคะว่า ชัดเจนไม่ได้เพราะว่าคุยหลายคน หรือนะคะเป็นอาจจะเป็น third ก็ได้นะ เพราะว่าเป็น The Lover นะคะ มี S ขึ้นมาด้วย ก็มองว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ คุยเยอะอะไรประมาณนี้ เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ชัดเจนแบบนี้ ไปอีกนานสักเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะเลือก เมื่อไหร่จะชัดเจน แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ในเรื่องราวของความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Strength ค่ะ อ่ะ มีคน ฮึดสู้พยายามนะคะ อยาก อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปอย่างที่ตั้งใจอย่างที่หวังนะคะ ไพ่เก้าถ้วยเนาะ เริ่มรู้สึกมากกว่าแล้วนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ เริ่มรู้สึกอยากจริงจังมากขึ้นนะคะ และเป็นไพ่ ห้าถ้วยอ่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานการณ์หรือบรรยากาศความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมหนึ่งนะ หนึ่งนะ อยากจะจริงจัง อยากจะ เขาเรียกว่าเริ่มรู้สึกมาก มากขึ้นแล้วอะ เริ่มอยากจะจริงจังแล้วอะ เริ่มจะเอาจริงละ เออ นะคะ จะมีการแบบ เขาเรียกว่ายื่นข้อเสนอ หรือว่าพูดคุยอย่างจริงจังในความสัมพันธ์ว่า มันมีอนาคตไหม มันจะเป็นไปในทิศทางไหน เราคิดรู้สึกเหมือนกันหรือเท่ากันหรือเปล่า อะ ประมาณนี้นะคะ สอง เมื่อคุยแล้วนะคะ เอ่อ อาจจะยังไม่ได้สถานะความสัมพันธ์ที่ ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะรู้สึกมากขนาดไหน แต่ความรู้สึกมากนั้นมันเป็นความรู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว แต่อีกฝ่ายไม่ได้มากเท่ากัน นะคะ ก็อาจจะเกิดการผิดหวังกันเกิดขึ้น แต่ผิดหวังในที่นี้ไม่ใช่ผิดหวังแล้วแบบจะเลิกคุยกันไป ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกคุยนะคะ แต่มันเป็นหน้าไพ่ของความผิดหวัง พลาดหวัง ไม่น่าเลย อะไรประมาณนี้ เออ มันจะเป็นความ ความรู้สึกประมาณนี้นะคะ อืม เนาะ ก็ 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 ก็ยังประคองกันไว้นะ ก็ยังถือความ ถือ ถือความสัมพันธ์ไว้อยู่ แต่มันเป็นแค่เด็กถือเหรียญนะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นเด็กถือถ้วย ณ เดือนตุลาคมเป็นเด็กถือเหรียญ มันยังไม่ได้มีการพัฒนา แต่ว่ามันเริ่มมีความจริงใจจริงจัง เริ่มมีความแบบ เอ้ย เอาจริงกับความรู้สึก หรือว่าเอาจริงกับความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้น จากอดีตที่ผ่านมาที่ ที่คุยกันเริ่มแรกนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าความความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคุยของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Empress แน่นอนคุณคุณปักหมุดแล้วอะว่าฉันจะเอาคนนี้ เราจะเอาคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบ อืม ดีที่สุดแล้วที่ที่เราจะเลือกณตอนนี้ คือเราปักหมุดกับคนนี้ไว้แล้วว่างั้นเถอะ เออ location นี้ฉันต้องไปให้ถึงอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ passion นำมาเลยชอบมากนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ อยากพัฒนาแล้วนะ อยากพัฒนาแล้วเริ่มจะจริงจัง เริ่มที่จะแบบ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหนึ่งเหรียญนะคะ คนนี้แหละ คือยังไงก็คนนี้แหละ ถ้าฉันได้คนนี้คือถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยอะไรประมาณนี้ คือเรารู้สึกกับเขาขนาดนั้นเลยนะ เรารู้สึกกับเขาขนาดที่แบบแบบว่า คนนี้ใช่เลย ถูกต้องทุกข้อ ไม่มีข้อไหนที่ผิดเลยอะไรประมาณนี้ เออ นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงนะคะ คนคุยของคุณ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรก แปด ไม้เท้านะคะ เดทค่ะ เอ่อ ไพ่ Justice นะคะ และเป็นไพ่สิบถ้วย ว้าว ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาชอบคุณนะ เขาชอบคุณมากด้วย เขารู้สึกแบบ อบอุ่น รู้สึกปลอดภัย รู้สึกแบบ รู้สึกสบายใจ เออ ทุกครั้งที่ที่เขาได้คุย ทุกครั้งที่ได้เจอ ทุกครั้งที่ได้มีกิจกรรมหรือ หรือ หรือคุยกันน่ะ เออ แม้แต่จะอยู่คนละประเทศ อยู่คน อยู่ห่างไกลนะคะ แค่ แค่ได้คุยกัน แค่ได้ยินเสียงคุณ หรือแค่ได้เห็นหน้าแชทของคุณน่ะ เขาก็รู้สึกสบายใจแล้ว อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะไหม เขาก็อยากค่ะ เขาก็อยากจะพัฒนาสถานะกับคุณ แต่มันเหมือนว่า ณ ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ย ไพ่ Justice ขึ้นมาเหมือนกับตัวเขามีสิ่งต่างๆที่ต้องจัดการ เรื่องเยอะเรื่องแยะมากมายนะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะโฟกัสคุณได้คนเดียว เขาเหมือนกับไม่ได้เอาความรักความสัมพันธ์มาเป็น priority หลักที่ ที่เขาจะต้องแบบเอามาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยอะไรขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไร ขอดู outcome หน่อยนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรก เก้า ดาบนะคะ คิดเยอะคิดมากวิตกกังวลนะ เอ่อ มีไพ่ Judgment นะคะ สามถ้วยนะคะ และเป็นไพ่วิวค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ มันรู้สึกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะพัฒนานะ แต่พัฒนาในที่นี้จะเป็นการพัฒนาแบบว่ายังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนว่า เอ้ย เราเป็นแฟนกันนู่นนี่นั่น แต่ อืม มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะดีขึ้น อืม จะดีขึ้น แต่ยังไม่ได้ดีมากจนถึงขั้นเปลี่ยนสถานะเลย เพราะมีไพ่เก้าดาบขึ้นมา มันรู้สึกว่าตัวคุณน่าจะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากเกินกว่าที่มันเป็นอยู่ อ่ะ บางคนเพิ่งจะคุยกันได้ สามเดือน หกเดือน แต่คุณคาดหวังในหัวคุณอาจจะฝันถึงการแต่งงานมีลูกแล้วก็ได้ คือมัน มันข้าม step มันไกล step ไปมากอะค่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น เออ เนาะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ อย่า อย่า อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก อย่าเอาแต่ใจนะคะ ไพ่สองไม้เท้านะคะ คิงถือดาบค่ะ ไพ่บอกอย่ารีบอย่าร้อนจริงๆอะนะ สามเหรียญนะคะ ไพ่บอกว่าให้อยู่ในสถานะนี้ก่อน จนกว่าเราจะมั่นใจ เราจะแน่ใจว่าคนทั้งคู่เราคิดเหมือนกัน คนทั้งคู่มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ เป็น เป็นโกลเดียวกันน่ะ เออ เป็นจุดจุดเดียวกัน แล้วเราค่อยไปด้วยกันแบบพร้อมๆกัน เพราะไม่อย่างนั้นถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งคิดมากกว่ามากไปก่อนแน่นอนความคาดหวังมันยิ่งมากขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายถ้าหากว่ามันไม่ได้เป็นไปดั่งใจ มันไม่ได้ดั่งใจ มันจะเฟล แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ แล้วทำให้เราอยู่กับความสัมพันธ์นี้อย่างไม่มีความสุขเลยนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องไปพร้อมกัน ต้องไปเท่ากันนะคะ ไม่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ